สวัสดีนะครับ คุณกำลังรับชม Koonguy Channel นะฮะ โอเค วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม getamped นะฮะ เราก็มาเล่นโหมดUndead Factory นะฮะ เราจะมาเล่นแบบ hard กันนะฮะ สำหรับอาชีพที่ควรเล่นก็ควรจะเป็นอาชีพ scout นะฮะ หญิงชายก็ได้มันมีจอเรดาร์เหมือนกันนะฮะ ไว้มองเรดาร์พวกซอมบี้นะฮะ ส่วน item จะใส่เฮียอะไรไปก็ได้นะฮะ เพราะมันไม่ให้ใช้อยู่แล้วใน map งั้นผมในกรณีผมขอใส่ slime นะฮะ ส่วนสำหรับ item ถือก็ไม่ต้องจำเป็นครับนะฮะ แล้วกดสตาร์ทเกมไปเลยนะฮะ โอเค เกียนเตรียมนอยกับฟีเจอร์ใหม่ ทำไมอย่าน้อยอย่าน้อยอย่าน้อยใจเหรอ นะฮะ โอเค สำหรับตรงนี้ความจริงมันต้องใช้มีดนะฮะ ถ้าคนเดียวถ้าเกิดอยากได้คะแนนเยอะเนี่ย โอเค เริ่มมาโชว์แป๊กนะฮะ ไม่เป็นไรครับ แป๊กนิดนิดแป๊กหน่อยกันได้นะฮะ คนเรามันต้องแป๊กกันมั่งนะฮะ โอเค ขึ้นมาครับ โอ้โหโค้งกระโดดอย่างนี้ jumper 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 ตาย ตาย เฮ้ย เกิดต่อหน้าต่อตา ไม่ได้ครับ ตายครับ โอเค นะฮะ แหม่ นะฮะ ก็จะเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมาเป็นขโยงเลยนะฮะ โอเค กระบอกเดียวก็เกินพอครับ นะฮะ แต่กระบอกเดียวไงแต่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค เฮ้ย ชึบ เกมนี้ก็มีหลายโหมดนะฮะ ที่ก็สนุกดี ก็ลองหาโหลดเล่นกันได้นะฮะ เป็นเกมออนไลน์นะฮะ ลิงก์โหลดก็ มึง search หาเอาเองอะ getamped มาแค่นี้สมัครก็ง่ายๆนะ โอเค ทำไม่เป็นก็ไปตายไปทำหน้าเหมือนซอมบี้พวกนี้ซะนะฮะ โอเค เราก็ไปกันที่ระดับ hard นะฮะ โอเค เลื่อยสยองโลก เลื่อยสยองโลก สยองโลกนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยกำแล้ว กำแล้วกู โอเค เฮ้ยหยิบ item โอเค วิ่งกัน แม่ เฮ้ย ตลอดอะนะฮะ ตลอดชอบเผลอนะฮะ โอเค ยิงทะลุไปเลยนะฮะ โอเค เสียงอาจแปลกๆหน่อยฮะ ข้างบ้านเขาเผาขยะอยู่ ไม่รู้จะเผาทำหอกเหี้ยเลยนะฮะ เย็นแล้ว โอเค เราก็ได้ปืนไฟมา เราก็เผาแม่ง เอา โตจานะฮะ ชึบชึบโอเค ตายซะนะฮะ ง่ายๆนะฮะตรงนี้ เพียงแค่เราอย่ายืน อย่านิ่งนะฮะ อย่านิ่ง ไม่งั้นเราจะถูกลุมนะฮะ โอเค โอเค เฮ้ย มา โอเค แต่ก่อนผมก็ลงโหมดนี้หาของบ่อยนะฮะ ก็เลยไม่ ฝีมือก็อาจจะคงที่นิดหน่อย นะ แต่ตกไปเยอะ drop ไปเยอะ นะฮะ โอเคสำหรับโหมดนี้ ชึบได้ปืนลูกซองเอามาทำติ่งอะไรเอ่ย นะฮะ ไม่มีค่าครับนะฮะ โอเค ถ้ามีขาย ไอ item เนี่ยได้นะผมจะดีใจมากเลย โอเค แล้วก็ดักรอนะฮะ เกิดละตรงนี้หนึ่ง ชึบไงล่ะ ทิศทางเกิดของซอมบี้มันตายตัวครับนะฮะ โอเค มาครับมาครับนะฮะขอแค่มาครับ ตายไปซะเอ้าโห item หมดเลื่อยครับเลื่อยอย่างนี้ต้องเลื่อย ตะบี้ตะบันโลกชิบหาย ไม่ตายตัวอื่นไม่ตายมึงถือทำไม ใครให้มึงถือครับนะฮะ โอเค แผนครับแผนที่เบรกเมื่อกี้ โอ้โหมึงอย่าครับอย่านัวกันครับ โอเคสำหรับปืนไฟนี่สามารถเป็นบาเรียให้เราได้นะเนี่ย นะเพียงให้ยืนอยู่ในไฟที่จุดไป นะฮะมันก็จะเดินมาหาโดยอัตโนมือนะฮะ โอเค ยิงเฮ้ยตัวเดียว โหตายสินะฮะ แม่ ง่ายๆนะฮะโอเค ชึบ ได้ปืนลูกซองอีกแล้วนะฮะ สำหรับกล่องก็จะมีซ่อนอยู่ตรงเมื่อกี้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้โอเค เอ้า งงเลยโยนกล่องแม่งสไลด์ข้ามนะฮะ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ปืนไฟ โอเคยิงไปทางนี้ แล้วเดินไปเลย แค่นี้เราก็จะปลอดภัยแล้วครับ โอเค รีบเดินไปหยิบบอมไม่ทันครับ เฮ้ย ป้าเฮ้ยไม่รอดแล้วกูวิ่งกัน โอเคครับมาหาของตรงนี้กัน โอ้ยเรื่อยๆแก ตะบี้ตะบันโลกตะบี้ตะบันโลก เรื่อยชำแหละนะฮะ ซอมบี้เกมนี้เขาเป็นทหารเขาเหนียวมากนะฮะ โอเคแต่ถ้าเล่นเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันจะเท่กว่านี้นะฮะ สำหรับ GetAm นี้จะเห็นว่า แต่ก่อนผมก็เคยเล่นนะเซิร์ฟเกาหลีแต่ตอนนี้เผลอ ได้ตอนที่คิดว่าจะเลิก GetAm เด็ดขาดเดี๋ยวก็ได้เผลอลบไปนะฮะแต่ผลสุดท้ายก็กลับมาเล่นต่อนะฮะ <laughs> อนาถตัวเองนะฮะ โอเค เราก็ได้ไรเฟิล3อันนะฮะ โอ้ ได้ของกากอีกแล้วนะฮะใครทัก Skype มาอีก นะฮะเดี๋ยวเราค่อยนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆออกไปตอบ GetAm อยู่ครับนะฮะสำหรับคนที่ทัก Skype มาขอให้รู้ไม่ตอบเนี่ย GetAm อยู่นะฮะหรือเกมหรือไม่ว่างนะฮะโอเค วิ่ง คีย์บอร์ดนี่มันโคตรรักดีนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรยากนะฮะ โอเคสำหรับตรงนี้ให้ยืนอยู่บนนี้นานๆฮะเดี๋ยวสะพานก็ ปรากฏเองครับนะฮะ โอเค ขอแค่เอาชีวิตรอดบนนี้ได้เป็นอันพอนะฮะ โอเค ปึ๊บเนี่ยให้ยื้อไม่ให้พวกนี้มายุ่งกับเราก็เป็นอันพอ เดี๋ยวสะพานก็ต่อมาเรื่อยๆครับนะ โอเค อีกบล็อกเดียว เฮ้ยเอ้ย โอ้ย โอเค ตรงนี้ก็ใช้ไม้ตายไปเลยนะฮะ ได้การ์ด J นะฮะ Knight of Jump นะฮะสีเขียวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะฮะโอเค มาอะไรอย่าครับ ผมแม่นกว่า Sniper Elite ดีครับ นะฮะโอ้ยอย่ามาด้านหลังโอ้โหมึงมาทั้งผมด้านเลย เยี่ยนว่ะนะฮะ โอเคเยียนโอ้ยไม่เกียนทั้งมือสัตว์ ตายซะ ตายนะฮะแม่ เราผ่านไปได้อย่างฉลุยนะฮะโอเคหลุยป่าตองนะฮะถุย อ่ะมึงรีบเหรอมึงรีบเหรอครับซอมบี้ มัมมี่ดีกว่า โอเคมาเหอะครับ ตรงนี้อย่าให้มันตกไปนะฮะก็ฆ่ามันไปแหละดีละได้แต้มนะฮะ โอเค เราจะลุ้นกันว่าคะแนนผมจะถึงได้แต้มของกันไหม เฮ้ยโอเคนะฮะลูกซองก็หมดแล้ว โอเคยิงครับ ยิงครับนะฮะ โอเค อีกนัดครับ อีกนัดเอ้ยเฮียโหเสียดายตกไปนะฮะ โอเค ด้านหลังนี้ก็จะมีกล่องอีกนะฮะเหมือนผมได้เปิดกล่องหลายที่อยู่ นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับกล่องมันก็ได้ของกากๆนะฮะ นะ ก็แค่เล่นเอาหนุกๆเท่านั้นแหละผมอะ โอเค ชึบ หยิบลูกซองมาแล้วพูดว่า ตายไปซะนะฮะเฮ้ยกำลูกซอง ลูกซองที่มันใช้แล้วนี่หว่า โอเคนี่ไหม มาเหอะโถเว้ย เฮ้ย เกือบไปแล้วครับ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอกนะฮะ จิ้มครับฮะเฮ้ยตายดิ นะฮะ ตรงนี้ก็มีลูกซองทำไมไม่ใช้นะฮะโอเค อีกตัวนึงโอ้ย เนี่ย SM ผมชอบตรงเนี้ยมันแหลก นะฮะเกมเขาแหลก มันจะวับวาบหน่อยนะฮะเซิร์ฟเวอร์แม่งเมฟนะฮะ โอเค โอเคเฮียตายดิอ๋อตายแล้วนะฮะ ส่วน bomb พวกนี้เราก็โยนไปที่ห้องบอสนะฮะ โอเค โอเค เราก็โยนไปเรื่อยปึ๊บ ปึ๊บนะฮะโอเค เหมือนต้องหาอะไรนำร่องนะโอเค โยนไปชึบ ชึบแหลมเป็ดนะฮะ แหลมเป็ดแหลมไก่ โยนไปไว้ตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการ หลอกล่อบอสนะฮะ ให้ทำการยืนตรงนี้นะฮะพอบอสกับพวกลูกสมุนมาติดกับเนี่ย เราก็กระโดดข้ามไปครับบนนี้เราก็เล่นแม่งเลยครับนะฮะ ขอระวังตัวหลังเป็นพอครับ นะฮะให้ระวังตัวหลังไว้ด้วยนะฮะ โอเคเนี่ย แค่นี้ก็จะ ง่ายๆนะฮะโอเค สำหรับไอ้ตัวหลังนี่ก็ ปาหาอะไรปลาใส่มันก็ได้ นะฮะ ส่วนหมอนี่ก็เล่นบอมไปครับนะฮะ โอเค นะฮะง่ายๆครับหลักการนะฮะ ขี้โกงอย่าเล่น มึงตอดกูไปเรื่อยๆเลยเนี่ย โอเค แหลมละ โอเคตายครับอีกนัดเดียวไม่ตายวะ นะฮะโอเคสำหรับบอสตรงนี้ผมต้องหาอะไรมาล่อมันอีก นะฮะ ไม่ต้องล่อแล้วล่ะมันมาละ ค่อยๆเดินสโลว์ไปครับพอมันเห็นเราก็ ยิงดิคีย์บอร์ดแม่งค้าง เนี่ยแหละ เหตุผมที่ไม่ค่อยอยากเล่น FiveM นะฮะ คีย์บอร์ดผมแม่งเน่าฮะ นะฮะไม่ใช่คอมนะคีย์บอร์ด โอเคมานี่ดิ เดินมาใต้นี้ โอ้ยรู้เรื่องอะไรไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมกูบอกให้มาตรงนี้ ไงไม่เคยฟังกันเลยอะนะ คำที่ออกจากปากกูเนี่ยมึงเคยฟังกูมั้งไหมไอ้ซ่านะฮะ โอเค ดื่มเลือดไป งับงับดื่มเลือดไป โอเคนะฮะคราวนี้เราก็มีเลือดพอที่จะไปด่านต่อไปแล้วนะฮะโอเค เฮ้ยนะฮะ อือฮึ โอเคด่านนี้ ก็เอาชีวิตรอดจากไอ้ดงดงพวกนี้ไปให้ได้นะฮะ ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ และคีย์บอร์ดต้องกดไม่ติดอีกแล้วฮะมีสิฮะ โอเค ชึบชึบชึบอุ้ยเหี้ยเกิดหน้ากู ตายซะตายซะตายซะเอ้าปืนหมด นะฮะ เฮ้ยไม่ได้ครับ โอเค โอเคครับโอเคครับ มาเหอะล่องหนเหรอ อย่าครับ อย่าครับ เฮ้ยเกิดหน้าอีกแล้ว นะฮะเบื่อจริงเบื่อจังนะฮะ โอเค มาใช้ปืนไฟมาเฮ้ย มันกดไม่ติดเมื่อกี้ นะฮะโอเค เข้าไปเงี้ยครับคีย์บอร์ดผมนะฮะกดไม่ติด มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรหรอกนะสำหรับคีย์บอร์ดเนี่ยแต่มันเหมือนเขามีคนเขาบอกไว้ว่าต้องไปแก้อะไรเกี่ยวกับ Windows นะฮะก็ปล่อยแม่งนะฮะโอเค ขี้เกียจนะฮะ แต่ถ้าเกิดอยากเล่นก็ต้องแก้นะจริงๆไม่งั้นไม่ไหว ถ้าเกิดตัวคนอื่นอยู่เนี่ยนะฮะ โอเค ชึบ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  เฮ้ยหมดแล้วนะฮะ โอเค อะไรจะหมดวะไอ้หมดดงเนี่ย ไม่ได้บอมเราต้องเก็บไว้ใช้กับบอสครับนะฮะ ที่ห้องนี้อย่าใช้บอมจะดีกว่านะฮะ โอเค เฮ้ยไม่ได้ครับ โอเค ตายครับ ผ่านแล้ว นะฮะต่อไปก็เป็นห้องบอสแล้วครับนะเราก็ทำการ ปากล่องหาบอมนะฮะโอเค เราต้องเตรียมบอมเยอะๆเลยนะฮะเอาไว้เล่นกับบอส โอเค ไม่มีอะไรเลยอ๋อ มีบอมออกมาแล้ว โอเค ชัก เยอะๆนะฮะบอมตรงต้องการเยอะ โอเค นะมีแค่นี้เอาแค่นี้ครับ โอเค โยนเข้าไป นะโยนเข้าไปนะฮะ โอ้ยตรงนี้มีหลายกระบอกนี่ว่า โอ้แหลมเลยแหลมเลยนะฮะ โอเค โยนป้ายโยนป้ายนะฮะ เข้ามาในนี้หลายกระบอกอยู่ โอเค ข้างบนมีไหมไม่มีนะฮะ สำหรับด้านหลังนี้ก็จะมี กล่องด้วยนะฮะก็มา เดินเดินตีตีคำๆดูนะฮะโอเค โยนบอมไป ทำการโยนบอมไปเรื่อยๆนะฮะ จนถึงห้องบอสเลย โอเค ชืบไม่รู้จะกี่นาทีแล้วนะเนี่ย นะฮะ โอเค นี่โยนไปชึบ โยนไป โยนไปครับ โยนไป นะฮะ ทีนี้เราก็รอบอสเกิดนะฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย กระจกแตกดิ มาแล้วนะฮะ ไปแล้วครับเลือดบอส มา อุ๊ยเฮียอย่าครับ อย่า คีย์บอร์ดยิงไม่ติด มาอะไรตอนนี้ว่าคีย์บอร์ด มันเป็นอะไรมากมายว่าคีย์บอร์ด โทร ยิง โอเค นะฮะ ยิง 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 โอเค นะฮะ แง่ง่ายๆนะฮะ แต่คีย์บอร์ดแม่งไม่รักดีนะฮะ เฮ้ย อย่ามาใกล้กู แหม จะกด ZXC ใส่ทั้งหน่อย มานี่เลย ไป โอเค ช่วงที่บอสล้มเนี่ย ก็หาโอกาสตันมันนะ ไม่ใช่สิ ช่วงบอสล้มเนี่ย เอาหาโอกาสหนีดีกว่า นะฮะ พูดได้เต็มปากว่าหนี เฮ้ย โอเค ฮ่าฮ่า แม่ป่วนนะฮะ เรามาป่วนบอสกัน เฮ้ย มึงเป็นอะไรมากกูปะเนี่ย นะฮะ เล่นคนเดียว ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ย บอสมันจะเล็งให้เรานะฮะ นี่แหละคือข้อเสียของการเล่นคนเดียว เฮ้ย มึงเวอร์ไปแล้ว มึงไกลเกินไปแล้ว นะฮะ เนี่ยกล่องไม่แตกให้ ห้องตายกล่อง ทำงี้ แล้วกูจะเอาของไงครับ โอเค มีของดีออกมาครับ นะ โอเค แค่นี้ก็ผ่านแล้วฮะ มีปืนไฟ เฮ้ย คีย์บอร์ดไม่รักดี นะ โอเค ไม่ผ่านแล้วล่ะ เพราะคีย์บอร์ดนะฮะ โอเค ขอให้จำไว้ครับว่าอย่าใช้คีย์บอร์ด เหี้ยเล่นเกมนะฮะ นะ เจ้ามีความสามารถแค่นี้เหรอ มึงมาลองเจอแบบกูไหมสัตว์ เจอแบบกูไหมสัตว์ โอเค นะฮะ เฮ้ย อีกนิดเดียวนะฮะ โธ่ บอสก็ตาย ผมก็ตาย จบเกมนะฮะ เครียดนะฮะ สำหรับโหมดนี้ก็เล่นง่ายๆนะ แต่คีย์บอร์ดผมกดไม่ติดเท่านั้นแหละนะฮะ โอเค ก็ยังไงก็ผ่านอยู่แล้วนะฮะ เมื่อกี้ ถ้าเกิดสมมติคีย์บอร์ดมันกดติดสักครั้งเนี่ยนะฮะ มันก็จะดีนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ โอเค บ๊ายบาย